เอา <coughs> กราบสวัสดีครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ มื้อนี้มา ไล่มองพี่น้องแต่เช้าๆไล่มองตะเว็นยังบ่ทันขึ้นซ้ำเบิ่งน้ำหมอกตกเนาะพี่น้องน้ำหมอกยังตกอยู่เป็นอาย อายน้ำมันก็น้ำหมอกยังตกอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ หนาวเลยรอพี่น้องเอ้ยหากใครแต่บ่มีลมเนาะ นี่มาไล่มอง ไล่มองแต่เช้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ได้เด้ ใส่ก็บ่ถูกเด้ สิลองลองไล่เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นว่า พอไล่ว่าหั้นตอนเช้าอะพอได้กินอยู่ว่ะได้หลาย มาลองเบิ่งมื้อนี้เนาะ ก่อนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะบ่ได้มานำเพิ่นเพิ่นมาไล่ผู้เดียวเพิ่นมาลองไล่เบิ่งว่าได้หลาย จั่งใดก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะคันมันสิได้หรือบ่เนาะ ไล่มองมาเบิ่งนะวิธีไล่วิธีบ้านๆเขาไล่จั่งใดเพิ่นไล่จั่งใด ทางนั้นจัก ทางทาง บ่อนอื่นเขาสิไล่แบบใดเนาะ มาเบิ่งเลยพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิกางเนาะกางมองกางทางยาวลงไป กางยาวลงไปเนาะ กางสุดแล้วเราก็สิได้ไล่ตี เอา มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ อืม พอเพิ่นกางอะเนาะ เพิ่นกางเพิ่นก็จะได้พายเรือเองเนาะพายเรือบ่ได้ ก็ถ่ายวิดีโอ <coughs> เพิ่นกางเองกางกางเองพายเรือเอง ก็ยากแหน่หากว่าเพิ่นชินแล้วเพิ่นเคย เคยไปผู้เดียวเคยใส่ผู้เดียว บ่ยากพี่น้อง คนบ่เคยเฮ็ดก็มาเฮ็ดบัดเดียวก็บ่ได้แล้วพายบ่ได้แล้วพายเรือ เงี่ยงซ้ายเงี่ยงขวาอยู่แหละ กวักซ้ายกวักขวาอยู่แหล้วพาย ทั้งพายทั้งใส่ทั้งพายทั้งปล่อยมอง แต่วันนี้เพิ่นชินแล้วเนาะ เพิ่นเป็นเพิ่นเซียนแล้วส่ำว่า บางทีบางคนก็ เก็บมองทางบ่อนอื่นบางคนเขาก็หูดเอาหูดเอาเนาะเก็บมองทางทาง ทางเขตนี้เขาบ่หูดเนาะมีแต่เขาเก็บหัวเก็บหัวเลย เวลาปล่อยเวลาใส่ผู้เดียวมันจะง่ายไปสิเราปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลง สบาย บางคนเขา หูดหูดหูดใส่กระสอบหรือหูดใส่กระซ้ำ แล้วมันยังยากเวลาปล่อยเวลานะ เวลาปล่อยเราต้องได้แปรงคักๆอันนี้มันเราบ่ต้องแปรงมัน มีถ้าปล่อยลงแล้วมันตกลงตกลง ตีนมันก็ตกอันนั้นเราต้องได้แปรงตีนมันอีก ลูกอย่าลูกมันเกาะลูกมันเกาะเราหูดเด้เราหูดเรานะ แต่บางคนก็ว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบหูดง่ายกว่า แต่ถ้าบางนี้เขาเฮ็ดแบบนี้เนาะเขาว่าง่ายแบบนี้เขาก็เลยเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็สิได้กางลงเนาะ <coughs> กางลงพุ่นละลงใต้พุ่นละ มองน้อยเนาะพี่น้องบ่ได้มองใหญ่ แต่ว่าปลาใหญ่ก็มีโอกาสถืกอยู่ คันมันมานแหน่ก็อาจสิได้ปลาใหญ่ให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าส่วนหลายมีแต่ปลาน้อยหลายปลาใหญ่มันก็น้อยนักสิได้ <coughs> พอไปเมื่อก่อนนะก็ได้ปลาใหญ่สองโตเนาะ ประมาณอยู่สามโลสองโต บักใหญ่บักใหญ่ปลากินหญ้า ได้สองโต หากโดนๆได้เทื่อหนึ่งเนาะลายเมซี่บ่บ่ได้ตลอดเนาะโดนๆได้เทื่อหนึ่ง โอ้อากาศหนาวเลยเนาะพี่น้องเอ้ย หกโมงเช้าตอนนี้ กับบ่หนาวปานใดหักตะเว็นยังบ่ขึ้น มองหยังพอ
มองโปกมองโปกเขามองนี่
มองโปมองนี่คันว่าว่าว่ามองอัน
สามเส้นก็สามเส้นครึ่ง
สามเซน สามเซนสามเซนครึ่งมองน้อยพี่น้องเอ้ย มาใส่มาไหล หลังจาก นี่เนาะเห็นมองหลังจากที่เรากางเรียบร้อยเราสิได้ไปตีในบนกลางเนาะ นี่กลางแถวแถวใต้ๆแถวแคมตะฝั่งนี่กลางวางกลางมองกับตัวกลางมองแถว แถวในมองนะเราตีบนกลางนะ ตีแถวแคมตะฝั่งตีไหลออกออกแต่ตะผังป้าเพราะว่าปลามันเข้าตะผังเนาะ ตอนยามไปสิละปลามันเข้าตะผังเขาสิตีมันไหลออกมันแล่นออก แล่นออกมันปบนี้มันมาตำมองเนาะ พอกำลังกลางเนาะ พอแหละลงหดพุ่นประมาณพุ่นแหละกองไม้ไม้พุ่นแหละ หลังจากที่พอกลางสุดเนาะปกติ ปะประมาณน้อยหนึ่งเนาะ
เมื่อลงจอป่ายเขา
เดิน เดินเติบประมาณนั้น <coughs> มองจมมองจมแล้วเป็นตีเนาะ มองจมลงพื้นเลย ตอนนี้มองยังไม่ทันจมเนาะ <coughs> มองจมลงจะน้อยแล้วจะสิได้ไหลได้ตี ปลามันไป
มันติดนะ
ลุ่มเลยมันไปพื้น มองมาจมตีก่อนปลามันกันนั้นเล่นเนาะไม้ตีนี่เพิ่งพี่เนาะ จะใส่บี้บี้รถบี้อะนะ
บวง
มีเล็กมีนะ หักสันมันแกล้ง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 อยู่เลย อืม นี่ ตีแล้วเนาะมองจมนะเวนเวนปอมองเนาะ ที่ไอ้ถังไอ้ตี ว่าทางค่อยๆนะมันก็ไปพี่น้องมันเสียงดังเลยอยู่พื้นน้ำเสียงดัง เอา ลองทางหมดเลยเนาะลองทางหมดลงไปหมดพังอยู่เลยนะบ้าเสียงดังเลยเนาะ ซ้ำระเบิดตุ้ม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 นั่นเลย ป้าแตกตื่นหมด <coughs> บางคนก็สิได้ตีต่ำต่ำนี่ แต่ส่วนหลายพอเพิ่นเพิ่นบ่อยากมักตีปานใดเนาะเพิ่นมักแต่ถังแบบ เพิ่นว่าปลาถังมันสิไปกว่าเพิ่นว่า เบิ่งแบบเขาไหลแบบนี้เนาะส่วนหลาย นะช่วงนี้แหละมีแต่ช่วงนี้แหละหลายปลามีแต่ช่วงยามยามฤดูแบบซี้แหละ บางคนก็หลายกลางเว็นยามแดดๆเพราะว่าแดดๆแล้วปลามันสิหนีมันสิอันนั้นมันสิได้นะ บางคนก็หลายตอนเช้า แต่พ่อเพิ่นว่าเพิ่นเคยไล่ไล่กลางเว็นกลางตอนเที่ยงก็เพิ่นเคยไล่ตอนเที่ยงตอนเช้า บ่สู้ตอนเช้าเพิ่นว่า ตอนเช้ามันไปดีมันตื่นมันเงียบเด้ มันเงียบแล้วบัดนี้มันมันกระทบกับ เสียงดังเสียงอะไรมันตื่นปลา ตอนเช้าแล้วมันอึกกระทึกตอนเที่ยงแล้วมันอึกกระทึกเนาะตอนเที่ยงมันคนหลายไปหั้นไปนี่ ไปหัวไปสวนไปไร่ไปนาขี่กายไปกายมามันก็อยากลื่นเคยกับตอนเที่ยงมันก็บ่ปานใด ปลามันก็บ่ย้านบ่หนี <coughs> ตอนเช้ามันนิ่งๆบ่มีไฟนำพัดมี สิ่งกระทบกระเทือนมาบาดเดียวนั่น ปลามันแตกตื่นเนาะ เนาะ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังไหลตอนนี้เพิ่นเป็นไหลขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ไหลขึ้นไปจนสุดแล้วก็เราก็สิได้ยามเบิ่งว่ามันสิถูกหรือแนวใด อ๋อเพิ่นกำลังไหลเนาะ มีแต่ถังเนาะ เพิ่นว่าถังมันก็หนีปลาถังแต่ทีนี้มันก็หนี โอ้ถังเสียงมันดังมันตีก็ได้ ถ้าอยากเพิ่นมักตีก็ตีตีให้มันแตกตีมันต่ำต่ำ น้ำบ่ลึกปานใดพี่น้อง ประมาณอยู่ เมตรหกเมตรเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละ น้ำบ่ลึก
อ่อน
คอน ปลามันสิอยู่แถวคอนอยู่แถวนั้น เขาก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆเนาะไหลมาเรื่อยๆจนว่าสิฮอดอัน ลักแล้วเนาะใกล้สิฮอดลักแล้ว พอฮอดลักแล้วเพิ่นก็ยามเลยเนาะ ฮอดลักตอนนี้ไหลขึ้นมาสิฮอดแล้ว ฮอดแล้วเนาะ เอาละ ตอนนี้เราสิมายามให้กันเบิ่งเนาะสิยามมายามเบิ่งเลย นี่เนาะ มีปลาให้บ่
เข้าในเนาะ
สิถูกหรือบ่หรือแนวใด นี่เนาะลัก สิมานบ่ มีปลาใหญ่ปลาน้อยถูกอยู่บ่ <coughs> มาลุ้นกันเลยพี่น้อง แถว ต้นๆมันยังบ่ถึกดอกแต่ต้นๆแถวสนมันยังบ่ถึกดอก เขามันจะถึกนะ มันก็หามาถึกสุดนี่บ่ยกเขาอีกก่อน ตัวบ่ปลดบ่
แล้ว
ยกเขาใกล้ๆพี่น้อง ปลาสะกลาง ปลาสะกลางสไลด์มันแต่ปลาสะกลางปลาถึกตุ่มมันนะพี่น้องปลาถึกตุ่มแต่ว่ามันมันยังหน่อยมันยังบ่ใหญ่ ถือเลยบ่ หนึ่งโตพี่น้อง คันได้ถือลายนี่ประประมาณสามโตถือบ่
กลัวเลยมันลาย
ลายละกว่ามาสามโต เอาลายละกว่าสามโตเนาะ
น้องมันฉันมันน้องฉันน้องยาว
ประมาณสี่ห้าสามสี่สิบก็ถือว่าลาย คันว่าประเภทว่า เจ็ดแปดโตแล้วถือว่าอยากน้อยแล้วพี่น้อง <coughs> นี่ถือเลยพี่น้องตาไซบ่นะ ปลาตาไซพี่น้อง
น้องยาว
คือปลาตาไซ ตัวหนึ่งสองตัวแล้วพี่น้อง มาหลุนไปนำกัน เพราะว่าเรา ปกติ นี่ถือแล้วพี่น้อง สามตัวพี่น้อง ตาไซอีกแล้วเนาะบ่ตาไซหลายเด้อ ปลาตาไซพี่น้อง อ่ะถือแล้วตาไซอีกแล้ว โอ้ปลาตาไซแล้วปลากระบอก
ใช้
ตาไซมีแต่ปลาตาไซพี่น้อง <coughs> นี่ถือแล้วพี่น้อง
ใช้
ปลาตาไซอีกแล้ว
พูดมอง
โอ้ปลาขืนพี่น้อง ก็เอง
ปากกระบอก
ปลากระบอกนี่ ปลาตาไซ เอ๊ะถือแล้วปลากระบอกว่า
ก็
แล้วก็หกเจ็ดตัวเนาะ โอ้สีสุดแล้วแหละปลาเจ็ดตัว <coughs> ตัวเสือผูกในล่างลืมตัวได้ผูก
แล้วปล่อยเลย
ตัวปล่อยได้เนาะ ปลาเจ็ดตัวแล้วพี่น้องเอ้ย สีสุดแล้วนี่ถือว่าบ่อยากถือมาได้แหละ แต่เก่าว่าเห็นว่าเพิ่นว่ายามคืนนี้ภาพสองภาพสาม ขึ้นมา เจ็ดตัวพี่น้อง เอาเอาจากสิบตัวนี่ก็พอได้อีกสามสิบ
แต่ใส่นี่เออ
ปลาตะไซแล้วพี่น้องแปดตัว โอ้คือสิได้แต่แปดตัวนี่แหละพอเหมาะมันที่สุดเลย เอาเนาะหลังจากที่เราอัน ย่ามองด้านนั้นแหละแล้วมันบ่ถึกลายมันได้อยู่เจ็ดแปดตัวเราก็เอามากางด้านนี้ต่อแล้วเราไหลต่อเนาะ เราไหลต่อ พอกางเรียบร้อยเพิ่นไหลมาฮอดพี่แล้วเนาะสิได้จักหน่อยเพิ่นก็ยาม เพราะว่ามองด้านนั้นมันอันรุ่นนั้นอัน สายตอนนั้นหั้นนะ ไหลตอนนั้นมันบ่ถึก มันบ่ถึกมันบ่ถึกมันถึกบ่หลาย เลยเอาอีกบาทหนึ่งเนาะเอาอีกบาทหนึ่งนี่จังเมื่อได้บ่ได้ก็ได้เมื่อบาดนี้ พอ มันสายเลยเด้ มาลุ้นนำกันพี่น้องเรียบร้อยแล้ว โอเค ลุ้นเบิ่งถ้าบ่ได้ก็เมื่อได้ก็เมื่อ คือเก่าพี่น้อง แดดออกแล้วได้เห็นบ่ แดดออกแล้วถือว่าสายเติบ มันเจ็ดโมงกว่าตอนนี้ หลักมา ถ้ามาลุ้นนำกันพี่น้องมองด้านไหนสิได้จักโต สิได้ฮอดสำมองด้านเก่าอยู่บ่ เว้นตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ของบ่
สองโมง
มันมีป้าจากแล้วป้ามืดนี่ถือแล้วพี่น้อง แต่ตัวหนึ่ง แต่ตัวหนึ่งพี่น้อง
คือมองเขา
ถือตัวเดียวนะ เงียบมาเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุนกันกับยาคักไปได้แล้วนี่
เขาวิดีโอหรือเปล่า
เห็นตัวเดียว
ไม่เห็น
มิจิลี
ใจจะเมื่อยเลย
ตัวสองตัวสามบ่มาอ่า เงียบเป็นเงียบพี่น้องเอ้ย มันบ่อยากเข้าวิดีโอบ่เมื่อใดบ่วิดีโอบ่ไปแล้วถือปูถือปลาได้หลายเมื่อใดวิดีโอไปแล้วบ่ได้พี่น้อง นี่ดีถือแล้ว ตัวสอง สองตัวบ่ เป็นถือสองตัวมันจะ <coughs> กระถือสองตัว ไก่ป่าวะ
ในบ้าน เห็นคนเห็นไป เห็นทูดไปกัน
หมอแล้วมันคันแต่หน้าตาปื้อ จักตัวป่ะ
โอ้เอากัน
อันนี้ไหนเนาะ สามตัวแล้ว สามตัวหน่อย หน่อยก็เอา มันมีปลาปลายพี่น้องเอ้ยหากันได้สามตัว มองกันสิเข่งละ
ประหลาดก็คือ
อ่าปลาหลาดพี่น้อง ได้ปลาหลาดพี่น้องเอ้ย
ประหลาดประหลาดถึง
ปลาหลาดเสียแต่ได้ปลาหลาดนี่ มันคาก่อน เดี๋ยวขามันก่อนเนาะเพื่อความแน่นอนเสร็จแล้วมันอยากปักมือลงไป
ประหลาดจนปบที่สุดเลย
ปีงเสร็จเลยไปหลาด ปลาหลาด ทางฝั่งไทยเหินปลายังก็ ปลากระทิ่งบ่ ปลากระทิ่งเนาะเออเหินปลากระทิ่งของไทย ทางฝั่งไทยเหินปลากระทิ่ง ปลา ปลาแขวไก่นะเขาเอิ้นปลาปลามู
ตัวงูพายกับงูพาย
ฮะ
ตัวงูพายกับต้นแบบนึง
บ่นะปลามูนะปลาแขวไก่ เอิ้นปลามู
คือหมูเนี่ยแถวมัน
อืม
หมู ป่าสนอกอันนี้ นี่ป่า
อ่ะได้ถือแล้วพี่น้อง ปลายังนี่
ไม่ใช่
ตะไซอีกนะ นี่แต่ปลาตะไซอ่ะจากตัวละ
มีปลากระบอกด้วย
สี่สี่ห้าตัวนี้ สี่ปลาหลาดห้าตัว ปลาตะไซจะปลายังเขิน <laughs> ปลาขาว แต่ตะปองมัน ห้าตัว โอ้บ่มานเลยพี่น้องเอ้ยตอนเช้าก็บ่มาน มาแต่เช้าแต่เช้าก็บ่ได้พูดได้ปลาอิหยัง
ไม่
อยากลุกพี่น้องมือใหม่มือใหม่
นะ
นี่พี่น้องปลา มันก็ลอยอยู่ฮะพี่น้องลอยอยู่ประมาณนี้ หาหกตัว เนาะสิได้เมื่อแล้วมื้อนี้เนาะ ได้บ่หลายครับพอได้กินพอได้ปิ้งเช้า พอได้ปั่นข้าวเช้าเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ขาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไปเมื่อบัดนี้ปิดคลิปก่อน